การบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ครับพี่น้องเคยได้ยินบ่ว่าการบ่มีโรคนั้นเป็นลาภอันประเสริฐหมายถึงอิหยัง โรคนั้นจะเกิดได้สองทางครับ ทางหนึ่งคือทางกาย ทางหนึ่งคือทางใจ บัดนี้โรคทางกายนั่นครับ จะเกิดบ่ได้ถ้าบ่มีต้นเหตุเกิดขึ้นจากใจครับ เพราะว่าใจนั่นเป็นชนวนของโรคทางกาย บัดนี้กายนั่นก็ได้เฮ็ดนำทำตามของเจตนาของเราเอง บ่ว่าจะเฮ็ดหยังก็อย่า กายนั่นเป็นผู้รองรับคำสั่งของใจ ผู้เผชิญกับความเย็นกับความร้อน กับความทุกข์ก็แม่นกาย นี่ล่ะจั่งว่าเราแยกบ่ออกคำว่าโรคกายหรือว่าโรคใจ บัดนี้ผลของโรคนั้นมันเกิดได้จากญ้อนอิหยังครับ นี่ล่ะถ้าเราเป็นหมอรักษาโรคนั้นเราสิเห็นโรคมันเกิดจากอิหยัง หนึ่งโรคมันจากเกิดจากที่เรามองเห็นครับ สองโรคมันเกิดจากเราได้ยินเสียง นี่นี่ล่ะครับจั่งว่า เจตนาว่าจะมาต่อยบักงิ้ว สายตาผัดไปมองเห็นผักบุ้งก็ได้ไปเก็บผักบุ้งครับ นี่ล่ะ มันขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัย เราจะไปพบไปพ้ออิหยัง ก็เลยวางไม้แส้ก็เลยไปเก็บผักบุ้งครับ นี่ล่ะต้นปลายสาเหตุที่มันเกิด เป็นโรคก็ได้ครับโรคติดข้องต้องการ ทางเสียงแหน่ทางหั้นสีแหน่ครับ เจตนาก็เกิดขึ้นโลภะก็เกิดขึ้นครับ ความติดข้องต้องการก็เกิดขึ้นโดยที่เราบ่รู้ตัว นี่ล่ะเราจั่งแยกบ่ออกทั้งโรคกายและและก็โรคใจครับพี่น้อง นี่ล่ะครับจั่งว่าเราบ่รู้ต้นปลายสาเหตุมันว่าเราเป็นหยังเราคือเป็นโรคเป็นภัยเจ็บปวดครับ เพราะว่าชนวนที่มันเป็นโรคนั้น มันเกิดจากเจตนาของเราเองครับ และก็การกระทำของเราเอง มันจะส่งผลตามกันครับ มันจะเป็นลูกโซ่ตามกันไปครับ ต้นเหตุของโรคนั้นก็คือเจตนาของเราครับ ต้นเหตุตัวที่สองก็คือการกระทำการลงมือกระทำครับ ต้นเหตุตัวที่สามก็คือกระทำสำเร็จแล้ว กรรมก็เกิดครับ ตัวที่สี่ครับ กรรมเกิดแล้วก็มานำสนองทางกายครับ ผมยกตัวอย่างครับพี่น้อง คือจั่งเฮาเจตนาเฮาย่างผ่านร้านค้านี่ครับ แนมไปเห็นอ่าขวดมันตั้งใส่ลายอยู่นี่ครับ ก็เกิดความติดข้องต้องการเกิดขึ้นครับ น้ำลายไหลครับ น้ำลายเหี่ยก็จนอดบ่ได้ครับ จนไปซื้อมา นี่กายก็ได้ลงมือทำครับ บาดนี้ใจก็หาแก้วมาครับก็มาดื่มครับ ผู้รับกรรมแม่นร่างกายครับ นี่ล่ะถึงได้เกิดโรคเกิดภัยตามมาก็ได้ ครับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ที่แรกคิดว่าจะเก็บไปอั่นรับประทานเป็นอาหารมื้อเช้าครับ บัดนี้เห็นมันงามก็ก็ว่าสิไปเอาคุมาเก็บเอาไปขายครับ นี่ล่ะมันเปลี่ยนไปโดยที่เราบ่รู้ตัว นี่คือโลกประจำวันของเราครับ ได้กลับเมือเอาคุ จะเอาไปจำหน่ายเป็นอ่ารายได้บาดนี้ นี่ครับคือการเหตุและผลมันจะเฮาสิบ่รู้ไปก่อนครับเฮาจะบ่รู้ล่วงหน้า ต้นเหตุของกรรมครับ ต้นเหตุของโลก เจตนาสำเร็จแล้วกรรมก็เกิดขึ้นครับ ดื่มเข้าไปแล้ว สังขารก็เป็นผู้รับกรรมครับ สังขารก็เป็นผู้เมา สังขารก็เป็นผู้รับโทษรับกรรมครับ นี่ล่ะมันถึงมีโรคกาย บาดนี้ยังบ่พอครับ ยกใส่ปากเจ้าของแล้วก็เดไปให้ผู้อื่น ไปขู่เขาอีกครับว่ามึงบ่กินนำกู มึงบ่ต้องมาคบกู มึงเมือถูกปืนกูเดี๋ยวนี้ จั่งซี้ก็ก็เว้าเดะครับ ผมเจอมาแล้ว เขาก็เว้าดีหวังดีนะครับ อยากให้เราเป็นหมู่เป็นพวก แต่ว่าเขาบ่รู้ว่าต้นเหตุของโรคนั้นมันเกิดจากอิหยัง มันเกิดจากใจครับ ที่มาเป็นโรคกาย บาดนี้เอาให้หมู่กินสำเร็จแล้วหมู่ก็ได้เมาครับ มันก็เกิดเป็นกรรมอีกครับ มันส่งผลมาหาเราบาดนี้ ท้องไส้เราก็ได้สอดได้รั่วครับ ได้เกิดเป็นสารพัด เป็นตับแข็งสารพัดนั่นล่ะครับ มันส่งผลมาแต่อั่นโรคใจครับ การกระทำของเราเองทั้งเบิดเลย การกระทำของเฮาทั้งนั้นครับ ที่มันเป็นโรค จั่งว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาเป็นคือเป็นโรคจั่งซั้นจั่งซี้ หลั่งไหลกันไปหาหมอนั่นครับ เพราะว่ามันเกิดมาจากเจตนาของเฮา การกระทำของเฮาทั้งเบิดเลยพี่น้อง บัดนี้ผู้ใดบ่มีโรคนั่นเป็นลาภอันประเสริฐนั้นหมายถึงอิหยัง ครับ เดี๋ยวจะเผยสู่ฟังครับพี่น้องทุกท่าน โรคตัวที่แรกคือสังขารเฮาเองครับ สังขารเฮานั่นเป็นห้องเก็บของก็ได้ก็ว่าได้พี่น้อง เป็นห้องเก็บของ เป็นห้องเก็บโรคสังขารเฮานั้น โรคตัวที่สองคือครอบครัวเฮาครับ นี่ล่ะคำว่าโรค โรคตัวที่สามคือลูกเต้าเฮาครับ โรคตัวที่สี่คือสัตว์เลี้ยงเฮาครับ โรคตัวที่ห้าคือเพื่อนฝูงครับ บัดนี้โรคที่ผมเว้ามาทั้งเบิดนั้น เฮาจะแยกกันบ่ออกครับ ว่าหมายถึงโรคกายหรือโรคใจ มันจะปนเปกันครับ มันจะผสมอยู่นำกันหั้นล่ะ จะหนีจากกันบ่ได้ครับ จะแยกจากกันบ่ออก นี่แหละครับจั่งว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นเห็นว่าผู้ใดบ่มีโรคนั้นเป็นลาภอันประเสริฐ หนึ่ง ผู้ใดถึงนิพพานนั่นครับ เป็นลาภอันประเสริฐ บ่มีได้อาศัยสังขารอยู่จั่งซี้ครับ สอง ผู้ใดบ่มีครอบครัวนั่นก็เป็นลาภอันประเสริฐครับ บ่ได้เดือดร้อนนำผัวนำลูกนำเต้า นั่นคือลาภอันประเสริฐครับ สาม ผู้ใดบ่มีลูกนั่นก็บ่ได้ดูแล บ่ได้สีกผ้าอ้อม บ่ได้ยุ่งได้ยากครับ นั่นคือลาภอันประเสริฐ นี่คือโลกทางกายครับ เพราะว่าถ้ามีแล้วเฮาก็ยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตนครับ ยึดถือว่าเป็นผัวเฮา ยึดถือว่าเป็นลูกเฮา นั่นคือโลกเกิดขึ้นทางใจแล้วครับ บาดนี้โลกทางกายก็เป็นทุกข์ครับ ดิ้นรนขวนขวายหามาสู่กันกิน บ่จักอิ่มจักพอครับ ฮ้ายกันด่ากัน ตีกันครับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่แซ่บ นึ่งข้าวก็ว่ามันแข็ง เฮ็ดหยังกินก็ว่ามันเค็มครับ มีแต่แนวตีแนวฮ้ายแนวด่ากันครับ บาดนี้ก็นี่ล่ะคำว่าโลกมันหมายถึงมันแม่นเบิดครับพี่น้อง นี่ล่ะจั่งว่ามันเป็นตาน่าเบื่อหน่าย จั่งว่าได้ตรัสรู้ว่าผู้ใดบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ทั้งโลกกายและโลกใจ อ่ะ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง โอกาสหน้าจั่งเล่นนำกันใหม่ ส่ำนี้เด้อพี่น้อง สวัสดี